สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกชิ้นแน่เศรษฐีพลรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้พามาดูช่างแมวทำอะไรอยู่ครับ แต่เช้าเลยครับ วันนี้ช่างแมวหลักหกทำอะไรอยู่ที่บ้านเขานะครับช่างตี๋ก็ไม่ได้มานะ ก็นอนครับ วันนี้ไปสวนกับป่านุมาครับ ก็นอนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็จะพาไปดูดิว่าเขาทำอะไรอยู่ครับ วันนี้ มียุงก็เลยยุง จะมีอะไรเย็นนะกะ ฮะ ยุงกับมีอะไรเย็นนัก ผิดไหมที่น้อง
เหนื่อยหลังปวดหลังกู
ไปพาไปดูบ็อกบี้กันดีกว่า นี่ครับบ็อกบี้อาบน้ำให้ช่างแมวช่างแมวอาบเองครับ อาบแต่ตอนที่ช่างตี๋นอนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตปล่อยบ็อกบี้กันเด้อเดี๋ยวเราขอตั้งกล้องกัน อาบน้ำให้เขาเลยครับ อาบสะอาดมากเลยครับ <laughs> สะอาดตาสะอาดหรูครับ <laughs> เช้าก็ถ่ายยายแม่ไปรอบนึงแล้วครับ ตอนที่ยายแม่หายไปไหนไปเลยครับ วันนี้ก็เทงตีก็ถ่ายคลิปนะครับ มีคนมาครับ